สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนั่นเอง วันนี้ก็มีอีเวนต์จี้เลหลังฮาโลวีนมาให้เราตามหากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจี้กันเลยนะครับ โดยจี้ที่ จะมาให้เราตามหานั้นก็มีทั้งหมด5จี้นะครับก็มี อุปกรณ์ตึกเขียนแบบลอยฟ้าฮาโลวีนรองเท้าโล่ฮาโลวีน paintball ฮาโลวีน ฮาโลวีนสปริงไดโนฮาโลวีนหมวกเกี้ยวนะครับ โดยเราจะต้องมาตามหานั่นก็คือโคมไฟฟักทองกับ pretzel ฟักทอง A บวกนะครับ ก็เอามาแลกเป็นมาการองหรือ มัมมี่นะครับ ก็ดูว่าวัตถุดิบของที่เราอยากได้นั้นต้องใช้อะไรนะครับ แต่ paintboard อ่ะมันจี้ก็ดีนะ แบบแค่3เองอะใช้แค่3เองอะเราว่าคุ้มเราว่าต้องหาแล้วแหละ นะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าสะสม ฟักทองกับ A บวกเนี่ยโคมไฟ A กับ A บวกเนี่ยครบเนี่ยก็สามารถมาแลกฮาโลวีนตัวสุ่มจี้เครื่องรางได้ครับก็จะมี เอาเป็นว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรอะเอาแบบว่า ถือว่า เอาอีเวนต์ละกันให้มันสวยดีมัน limited edition อะไรอย่างนั้นอะประมาณนั้นอะ แล้วก็มีกิจกรรมไอ้นี่นะครับเปิดร้านฮาโลวีนนะครับ login และเล่นก็จะได้อุปกรณ์ต่างๆมา แล้วก็มาสุ่มเป็น วัตถุดิบต่างๆนะครับก็มีคุกกี้มีกระดูกมีซุปนะครับ โดยของต่างๆก็มาแลกเป็นแสงวัตถุดิบแห่งแสงสว่าง S บวกลูกบาศก์เพชรนะครับ ก็สามารถเอามาแลกกันได้นะครับ ต่อมานะครับเราก็มีกิจกรรมนะครับ กิจกรรมอะไรกิจกรรม login นะครับ กับแผนที่ใหม่ที่ชื่อว่าแผนที่บิงโกฮาโลวีนนั่นเอง ก็กิจกรรมไม่มีอะไรมากก็มี login เล่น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 ไปเรื่อยๆนะครับ เล่นให้ครบนะครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับ เพื่อตามหาเพชรเนื่องจากตอนนี้เพชรแต่ละคนเราว่าโดนอีเวนท์ที่ผ่านมาก็คงจะหนักกันน่าดูนะครับ ต่อไปเราไปดูกันที่อัตราการ drop นะครับ อัตราการ drop อัตราการ drop อัตราการ drop ของจี้ วัตถุดิบนะครับ ถ้าเป็นมัมมี่อยู่ที่ 0.001 มาการอง 0.001 และ pretzel ฟักทอง A บวก 1.5 และโคมไฟฟักทอง 2.99 ทุกคนก็คงจะรู้นะครับว่าล็อกอะไร แน่นอนว่าล็อก A บวก แต่บางคนโชคดีแล้วก็อาจจะ โดนล็อก A แต่ตอนนี้ราคาลึกลับก็มาขายนะครับ ในราคา 89 บาท โดยการสุ่มฟักทองนะครับ1ถึงไม่ใช่ฟักทองสิ สุ่ม pretzel 1ถึง5อัน ก็การันตีแน่ๆแหละว่าได้1อันแน่นอนนะไม่ต้องคิดอะไรมาก ลูกอมดาวก็มี A มาขายนะครับ ซึ่งอยากได้เป็น S มากกว่า แล้วก็มี กล่องฉลองฮาโลวีนนะครับ มาขายด้วยนะครับ ก็ มาเลือกดูเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ตอนนี้ถ้าฝั่งของ Android ราคายังไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่า iOS เนี่ย ราคาน่าจะขึ้นแพงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาเลือกดูเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับสำหรับการรีวิวอีเวนต์ในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ channel ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการทำอีเวนต์และปิดอีเวนต์นะครับ ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ